สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูกิฟอีกแล้วนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับประเภทของวัสดุกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูกิฟก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติทางกายภาพของวัสดุ จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุ สิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกัน โดยวัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติบางประการที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันค่ะ ซึ่งเราสามารถสังเกตและทดสอบสมบัติทางกายภาพของวัสดุต่างๆได้ เช่น ความแข็ง สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน และการนำไฟฟ้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูกิฟก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่องของความแข็งของวัสดุค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ความแข็งของวัสดุนะคะ ความแข็งเป็นสมบัติของวัสดุที่มีความทนทานต่อแรงขูดขีด วัสดุที่มีความแข็งแรงมาก เมื่อขูดขีดกับวัสดุอื่น จะไม่เกิดรอยบนวัสดุหรือเกิดรอยน้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถตรวจสอบสมบัติความแข็งของวัสดุได้ โดยการนำวัสดุต่างๆมาขูดขีดกัน เพื่อหาความทนทานต่อการขูดขีดค่ะ ยกตัวอย่างวัตถุหรือสิ่งของที่ทำจากวัสดุที่มีสมบัติทางกายภาพด้านความแข็ง เช่น รถยนต์ โต๊ะโลหะ กระเบื้องมุงหลังคา เป็นต้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับสมบัติด้านความแข็งของวัสดุกันไปแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย